สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง TasteofLuxe นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Random Reading นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อส่องใจของคนที่เราคิดถึงนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง มีความคิดหรือว่านึกถึงเราหรือเปล่านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ ห่างหายกันไปแล้วนะคะ แล้วก็การอ่านนะคะ เป็น General Reading นะคะ ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานบวกกลับไปนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยทิ้งออกไปนะคะ ไม่ต้องรับนะคะ แล้วก็ จะมาเดือนหนึ่งก็อาจจะทำครั้งหนึ่งนะคะ แต่จะลองทำดูสำหรับเหมาะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สามารถชมได้เลยนะคะ ก็จะขอสับไพ่เลยนะคะ ส่องความคิดถึง ส่องความนึกคิดของคนที่เรานึกถึง นะคะ ว่า คิดถึงเราไหม ความสัมพันธ์เป็นยังไง แล้วเขาทำอะไรอยู่นะคะ ก็ขอสับไพ่แล้วก็ ตัดครึ่งนะคะ เริ่มเลยนะคะ อ่านะคะ พอดี ทำคลิปหนึ่งไปแล้ว แต่ว่า รู้สึกมันคล้ายของเก่าก็เลยทำใหม่ แล้วก็ยังได้ไพ่เดิมนะคะ ก็จะอ่านต่อนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ คนที่เรานึกถึงนะคะ เขารู้สึกว่า มีความเศร้านะคะ มีความทุกข์ แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ รู้สึกผิดหวังนะคะ แล้วก็โดดเดี่ยวท้อแท้นะคะ เขาก็เลยไปโฟกัส ไม่ไม่โฟกัสเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เขาเลยไปไปโฟกัสเรื่องการสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะเขาคาดหวังว่า เขาจะต้องประสบความสำเร็จนะคะ สร้างทรัพย์สินนะคะ เป็นเรื่องแรกที่เขาจะต้องทำนะคะ เขามีความ ขัดแย้งนะคะ เวลาเขาทำงานเนี่ยค่ะ เขาก็จะ พยายามที่จะ present ตัวเองนะคะ present ความคิดเห็นไอเดียเพื่อให้ทุกคนรองรับนะคะ แล้วก็ยอมรับ แล้วเขาก็จะผลักดัน การทำงานเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการนะคะ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ความรู้สึกนะคะ เขาก็ยังเป็นลักษณะที่มีความเป็น เป็นมิตร มีความอ่อนโยน มีความน่ารัก มีความละมุนนะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ สามารถที่จะคุยกับใครก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ ไม่จริงจังนะคะ เป็นลักษณะเล่นๆนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในความเป็นตัวเองนะคะ เขาก็จะไม่แสดงความรู้สึกอะไร เขาจะเรียนรู้การที่มีความสัมพันธ์กับคนแต่ละคนนะคะ แล้วก็ดูซิว่าเขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะเป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะไม่แสดงตัวตน เขาจะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ มีศักดิ์ศรี มีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าเขาเนี่ยผ่านประสบการณ์มามากมาย แล้วเขาก็จะมีความคิดความเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันสร้างให้เขาเกิดความเป็นตัวตนนะคะ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมีความทำงาน สิ่งนี้ก็คือสร้างลักษณะนิสัยของเขาขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยนะคะ ก็เป็นในลักษณะที่ว่ายังไม่ที่จะยังไม่จริงจังอะไรกับใครนะคะ ก็จะดูไปเรื่อยๆ คบไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไปๆมาๆนะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่เริ่มเรียนรู้นะคะ ค่อยๆช้าๆ เขาชอบการช้าๆ ค่อยๆเรียนรู้พัฒนานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นลักษณะที่ว่าการทำงานของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะหมุนเวียนนะคะ เขาก็จะ สิ่งที่เขาทำในอดีต เขาก็จะสะสมสะสม เขาเชื่อในเรื่องของการกระทำนะคะ การทำสร้างงานเพื่ออนาคตนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ เขาก็ยังรอว่าคุณจะกลับมาหาเขาวันไหนนะคะ เขายังรอคอยเวลารอการติดต่อนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว เขาก็ยังนึกถึงแล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะเขามีความคิดความรู้สึกถึงในอดีตที่ผ่านมา มีความสุขร่วมกันอยู่นะคะ เขาอยากจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ แต่เขาก็ เพื่อที่เขาจะได้ทำในทุกสิ่งที่เขาต้องการได้นะคะ เขารู้ถึงความแตกต่าง รู้ถึงการที่เราไปปิดกั้นตัวเองนะคะ ไม่ให้เขาเข้ามานะคะ เขารู้ว่าเขาจะต้องสื่อสาร เขาจะต้องจริงใจ เขาจะต้องทำทันที แต่เขาก็รู้ว่าเรา คงจะตัดเขาออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าการไม่มีเขาอยู่ นะคะ ตรงนี้ทำให้เขามีทำให้เรามีความสุข เขาคิดอย่างนั้นนะคะเขาก็เลยยังจมกับความผิดหวังนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ที่มีกับเราอยู่นะคะ ยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังไม่ปลดปล่อยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีกับเราไป เขายังพยายามคิดหาหนทางว่าจะทำยังไงถึงจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้ ต้องเป็นหนทางที่ให้ความยุติธรรมให้ความชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องไม่ปิดบังซ่อนเร้นอีกต่อไป เพื่อที่จะได้มีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ยืนยาวอบอุ่นและเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็มอบความรักให้กันด้วยความจริงใจนะคะ สิ่งที่มันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วนะคะ เพราะว่า เราเขารู้สึกว่าเราอาจจะ ถึงเวลาที่มันสิ้นสุดความรู้สึกแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เราทุ่มเทมาก แล้วก็ไม่ได้รับความจริงจังกลับมานะคะ เราตอนนี้ อาจจะไม่ได้ยอมรับเขานะคะ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามานะคะ เขารู้สึกว่าการที่เขาเข้ามาได้ เขาจะต้องมีการวางแผน มีวิธีการที่จะเข้าเข้ามา โดยที่เขาไม่เสียหน้านะคะ แล้วก็เขากำลังคิดว่าเขาจะเข้ามายังไงดีนะคะ กำลังคิดกำลังยึดติดอยู่นะคะ ยังวนเวียนอยู่ว่าจะทำยังไงให้เกิดความชัดเจนแล้วมีความสุขได้นะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ได้เดอะซันนะคะ เขากำลังคิดหามุมมอง แล้วก็ยังมีความสดใส ยังมีมองเลมองในแง่บวกกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าสักวันจะต้องเริ่มต้นให้ได้ แต่ยังอยู่ในช่วงของการทบทวนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราเนี่ยจะ เราจะดำเนิน ต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เราคิดว่า เรารอได้นะคะ เรารอได้ก็เป็นฟรีวิวของเรานะคะ แต่ถ้าเราคิดว่า เราฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ปลดปล่อยนะคะ แค่มาฟังเพื่อความบันเทิง แล้วก็ดำเนินทางตามชีวิตที่เราต้องการไปนะคะ เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เสียเวลา ถ้าเราอยากจะรอ เราก็รอไปแล้วพัฒนาตัวเองไปนะคะ สักวันหนึ่งนะคะ ถ้าเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เรารักตัวเอง เราให้คุณค่าในความเป็นตัวเราเองนะคะ เอ่อ ก็เหมือนกับที่เขาบอกไว้นะคะ เวลาจะเป็นคำตอบนะคะ แล้วเมื่อเราพัฒนาตัวเอง เราอยู่ระดับที่ข้างบน ข้างบนเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอคนที่เป็นลักษณะเหมือนเรานะคะ ศีลเสมอกันก็จะได้เจอกันนะคะ คลิปนี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคงถูกใจทุกคนที่เข้ามารับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ยังไงฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ